กลัวพี่นะ
กลัวเผ็ดอันไหมอ่ะกินได้อยู่แล้วดูเพื่อนๆเขากินเผ็ดกันนี่นี่นี่
ไหนขอดูหน่อย
นี่
หอมมากพ่อเอ็ม
เฮ้ย กัดเข้าไปตรงไอติมเลยนะมาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆสองสาม เฮ้ย
อุ้ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องออมเล็ต
ออมเล็ตคิดขับและผมนะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคน
ไม่ใช่ เอ็มยัดนัดพิมพ์เที่ยว
ขอเป็นพิธาไม่ได้เหรออยากเป็นนายก
ไม
วันนี้วันศุกร์อ่ะก็
่
ศุกร์สัปดาห์ของการเปิดเทอมวันแรกนะพ่อเอ็มก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเลยนะแล้วเขาบอกว่าอาหารที่โรงเรียนเขาเริ่มมีรสชาติเผ็ดๆแล้ววันนี้พ่อเอ็มเลยหาของมาให้เขากินฝึกกินเผ็ด สิ่งนั้นก็คือ นี่ครับเบนโตเผ็ดนะครับอันนี้คือกับแกล้มอย่างดีของเพื่อนๆในวงนะครับ
เบนโต
อุ้ย
นี่นะครับนี่นะครับนี่ก็คือสิ่งที่กินแล้วแบบว่าจะทำให้เราฝึกกินเผ็ดได้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยกล้ากินว่า
กลัวพี่นะ
กลัวเผ็ดอันไหมอ่ะกินได้อยู่แล้วดูเพื่อนๆเขากินเผ็ดกันแดงมากเลยนะเนี่ย spicy แปลว่าอะไร
ปลาหมึกเหรอ
spicy แบบ spicy แปลว่าอะไร
เผ็ด
เผ็ดนี่แหละอันนี้มันเป็นเผ็ดแล้วก็หวานนะนี่ดู
อ้าว
อ้าว
เอ้า
โดนโกง
ไม่มีปลาหมึก
โดนโกง
เฮ้ยติดตรงนี้
นึกว่าโดนโกงโอ้ยพ่อเอ็มนี่ไม่รู้เรื่องเลยนึกว่าโดนโกงไปซะแล้วอุ๊ยโอ้โหรู้สึกว่า ทำไมมันได้น้อยจังเอ๊ะมันได้น้อยจัง
โอ้ย
ได้น้อยจังเลยอ่ะโอ้ยอ่ะ
ชิมหน่อยได้ไหมพ่อเอ็ม
อันนี้มันเหนียวนะเนี่ยเหนียวนะเผ็ดด้วยเนี่ยพ่อเอ็มเคยกินแล้วให้มันลองกินดูอ่ะ กินเลย เคี้ยว
ก็อร่อยอยู่แล้วแต่เผ็ด
เผ็ด
ไหนพ่อลองกินในฟันก็ไม่ค่อยดีเพราะพ่อเอ็มจัดฟันใส่นะครับตอนนี้มันก็เลยเคี้ยวเขาเดียว
แบบ
เนี่ย
กัดยังไม่ได้เลย
สงสัยจะแก่แล้วดูดิ กินอย่างนี้มันกินยังไงอ่ะ
มันคือปลาหมึกเหรอ อ๋อ อันนี้พ่อเอ็มเอามาเคยเห็นใน TikTok อ่ะเขาใส่ตู้เย็นแล้วมันแข็งอ่ะ
จริงเหรออย่างเงี้ยพ่อเอ็มกินไม่ได้หรอกฟันไม่ดีเอาเลยว่ามันเหนียวไหมตอนเนี้ย
เหนียวเหมือนกันอ่ะ
เผ็ดด้วยใช่ไหม
เหนียวเหมือนกันเผ็ดด้วยพ่อเอ็ม
โอ้ยอย่างนี้ทำไงดีเนาะแม่อู้ขอแบบน้ำอะไรดับร้อนแบบ ซ่าๆเย็นๆสักแก้วได้ไหมแม่อู้จัดให้หน่อยนะ
ได้ได้นี่น้ำนี่เลยพ่อเอ็ม
โอ้
เอา
ยแม่อู้โหแม่อู้นี่เป็นคนขายที่แบบสามารถหาอะไรมาให้เราได้จริงๆเลยนะ อันนี้กินแก้เผ็ดก่อนนะ แต่มันต้องใส่ตู้เย็นเหรอมันถึงจะกรอบถ้าใส่ตู้เย็นกรอบแปลว่ามันเป็นที่อุณหภูมิ ให้มันเย็นลงมันก็จะกรอบได้ อ่ะเอาเลยกินแก้เผ็ดก่อนนั้นเดี๋ยวเพิ่มจะลองเอาจิ้มไหม
ลองจิ้มดูพ่อเอ็ม
ลองจิ้มดูมันจะกรอบไหม เจมอย่างนี้เลย นี่เผื่อจะได้กินง่ายขึ้นเอาไปลองดูนะ นี่นี่นี่
ไหนขอดูหน่อย
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มรู้สึกมันแข็งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หอมมากพ่อเอ็ม
เฮ้ย
เฮ้ยกรอบมากไหนออมเล็ตอีกรอบเลยไหมรู้
ดูของเพิ่มดูของเพิ่มเมื่อกี้กัดไม่ได้นะ
ยา
โอ้
ฮูอุ้ย
ยกินง่ายขึ้นเยอะแล้วอร่อยด้วย หุยกรอบอะ
พ่อเอ็มอย่างนี้ก็ทำเหมือนฟรุ๊ตโรลอัพก็ได้ดิ
ฮะ เออจริงด้วย fruit roll ups แต่ fruit roll ups มันเป็นขนมแป้งนะอันนี้เป็นเบนโตะจะทำ fruit roll ups ได้จริงเหรออย่างนี้ต้องลองแม่อุ
ต้องลองดูพ่อเอ็ม ไปเอาไอติมมา
ขอไอติมอีกรอบนึงไป
โอเค
แม่อุได้ยังไอติมเนี่ย
มาแล้วไอติมพ่อเอ็ม้
โอ ยแม่อุนี่จัดให้อีกแล้วแจ่มจริงเราลองมาทำ fruit roll up เบนโตะไหม อันนี้มีคนทำใน TikTok บ้างยัง
ยังไม่เคยเห็นนะพ่อเอ็ม
เพิ่มลองดูนะว่าจะทำได้ป่ะนะ
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
มันจะห่อได้เหรอดูสภาพมันสิ
ไม่พ่อเอ็มเอาไอติมโปะเลย
ก็
วางแล้วก็เอาไอติมโปะ
เพิ่มว่ามันไม่สวยเพิ่มเราต้องทำเป็นแผ่นก่อน
เดี๋ยวหนึ่งของแกะนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวความเย็นมันหาย
เดี๋ยวเพิ่งแกะเดี๋ยวความเย็นมันหมดลูก นี่ดู ทดลองวิทยาศาสตร์กันมันก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ซะทีเดียวหรอก ก็หาทำไปเรื่อยแหละเนาะ
มันคือวิทยามั่ว
มันคือคอนเทนต์ มันไม่ใช่มั่วขนาดแม่อูช่อง11ฟันนี่ทำ fruit roll up กี่รอบถึงจะสำเร็จถึงจะกรอบ
สองรอบอยู่นะพ่อเอ็ม
สองรอบเลยนะ
ต้องของแท้เท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอานะ อันนี้หนึ่งชั้นละ คุณจะลองดูนะว่าคุณจะทำสำเร็จหรือเปล่า
เหลือให้เอาใหม่กินอันนี้ด้วยสิ
กินเลยกินเลยหยิบกินเลยอันเล็กๆกันลูก
กินเลยลูก
ออมเล็ตบอกว่ามาฝึกกินเผ็ดแล้วพ่อเอ็มมาหาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่
เร็วหน่อยพ่อเอ็ม
นะ เราจะลองทำ fruit roll up ไอติมดูนะนี่
แกะออกเลยให้หมดเลยพ่อเอ็ม อุ้ยพ่อเอ็ม
ยัง
เขาต้อง
เฮ้ยทำไมไม่ใช้ช้อน
พ่อเอ็มบีบทีเดียวนะ
นี่ fruit roll up นะ
ขอจิ้มขอจิ้ม
เนี่ยพ่อเอ็มทำอย่างนี้ใส่ให้แม่อุ้หน่อยได้ไหมอะตักไอติมใส่อย่างเงี้ยลองดิเดี๋ยวแม่อูจะดูว่ามัน
รอ แม่อูกินหากินไปเรื่อยนะเนี่ยอ่ะ
แม่อูจะห่อนะพ่อเอ็ม
ห่อให้มันเย็นใช่ไหม
รอห่อให้มันเย็นก่อนรอแป๊บนึงรอพ่อเอ็มก่อนของพ่อเอ็มนี่
นี่เพิ่มตก fruit roll up
ฟุตโล
ได้ไหมเนี่ยดูหน้าตาแปลกๆ
ฟุตโลเบนโตะ นี่นะนี่แม่อูห่อไว้อันเล็กๆนะคะ
ส่วนออมเล็ต
<laughs> นี่ไอเดียพ่อเอ็มต้องจดลิขสิทธิ์นะถ้ามันกรอบขึ้นมาเนี่ย ฮะ กรอบวะ
กรอบมาก
<laughs> แปลว่าพ่อเอ็มมีสิทธิ์ทำสำเร็จนะ
ยาฮู
fruit roll up ไอติม fruit roll up หลบไปเบนโตะจะเดินเอานะ
อร่อยมากอะออมเล็ต
เดี๋ยวให้ออมเล็ตงบเข้าไปตรงนี้เลยนะ งบเข้าไปตรงกลางลูกเลยนะ
เละแล้ว
อร่อย
ไม่เละเนี่ยยังเป็นรูปอยู่เลยออมเล็ตกัดเข้าไปตรงไอติมเลยนะมาดูพร้อมกันนะครับเพื่อน
มาดูนะ
กินก่อนได้ไหม
ๆไม่เอากัดเข้าไปอย่างนี้เลยคำเดียวเนี่ยเพื่อลูกเลย
กัดเข้าไปเลย พ่อเอ็มยกมาเลยจับแบบจับอย่างนี้เลยได้ไหม จับเป็นชิ้นน่ะ
จะเป็น
เพราะไม่งั้น
โอ้
fruit roll up อีกแล้วหนึ่ง
ออมเล็ตกันนะ
แฮมเบอร์เกอร์ เข้ามาใกล้
อายา
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
อุ้ย
fruit roll ups หลบไป
ทานนะ
นี่ดูพ่อเอ็มนะ fruit rollอัพหลบไป
เดี๋ยวพ่อเอ็มกินนะหมดคำแน่เลย โอ้ยอยากกินด้วยอร่อยอ่ะดูแก้มพ่อเอ็มรวมเลยนะ
fruit rollอัพหลบไป
อืม ผ่านอ่ะผ่านอ่ะผ่านอ่ะพ่อเอ็ม
สำเร็จ เพิ่มทำสำเร็จ
เก่งอ่ะ อืม
อันนี้ก็กรอบอยู่
อร่อยอ่ะ
ไม่กรอบต้องจิ้มเอา เป็นไงไอเดียเราสองคนใช่ไหมแฮะ เว้ เพื่อนๆล่ะมีไอเดียอะไรดีๆแล้วชอบคลิปแบบนี้ไหมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกพ่อเอ็มกับออมเล็ตได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอ็ม
อร่อยจนเปื้อนหมดเลยโอเคนะออมเล็ตบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนวันนี้วันศุกร์ของการเปิดเทอมอาทิตย์แรกนะครับคลิปนี้พ่อเอ็มกับออมเล็ตไปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมตั้งใจเรียนและทำการบ้านด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อุโลอาบอกไป
ผมพิธาเปื้อนแล้วครับ